อย่างพี่เอกค่ะมาร่วมส่งคุณอาเนาะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่เอก
ครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้ถามพี่เอกทีไรก็ร้องไห้ตลอด
ครับผม ก็ มาถึงวันนี้ก็ ต้องทำใจแล้วล่ะว่าวันนี้เป็นวันที่จะต้องจากกันจริงๆแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็บอกกับตัวเองว่า เหมือนเราพยายามปลอบใจตัวเองนะครับว่าเป็นเพียงแค่การห่างกันแต่ผมกับคุณอาจะไม่ขาดจากกันก็พยายามบอกอย่างนั้นว่าเราจะพยายาม ส่งจิตดวงจิตส่งความคิดถึงถึงคุณอาตลอดไป บุญกุศลที่เราทำก็ยังสามารถส่งให้คุณอาได้เสมอ ครับก็พยายามบอกตัวเองว่าแค่ห่างกันเท่านั้นแต่ระหว่างเรากับคุณอาจะไม่ขาดจากกัน
อย่างคุณพิมพ์ล่ะคะ
พี่เหรอลูกรู้สึกใจหายนะ
ค่ะ
วันนี้จริงๆแล้วเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลย แต่ทุกความทรงจำไม่ว่าจะเป็นความผูกพันความรักความอบอุ่นที่คุณอาให้พี่ตลอดมา มันจะอยู่ในหัวใจพี่ตลอดไปค่ะ
คุณพิมพ์ที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะมีแบบ ความรู้สึกอะไรต่างๆตอนนี้แบบฟื้นคืน ดีขึ้นมาบ้างหรือยังคะ
ดีขึ้นบ้างลูกแต่ก็ยังมีเหงาอยู่ก็ยังคิดถึงก็ พยายามทำใจอะลูกแต่คุณอาก็ไปสบายแล้วนะ
ป๋าโก๋ล่ะคะ
ก็วันนี้ก็ถือว่ามาส่งคุณอานะครับ
ค่ะ
ขึ้นสวรรค์แล้วก็ ทุกอย่างที่คุณอาได้ทำมา ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือละครนะครับเราก็ยังคง เก็บ คอนเซปต์นี้เอาไว้เก็บความเป็นคุณอาฉลองภักดีวิจิตรไว้นะครับโดยต่อไปเราก็จะทำละคร ในแนวของคุณอาเหมือนเดิม คงเป็นคุณอาฉลองภักดีวิจิตรไว้โดย นโยบายของคุณพิมพ์นะครับแล้วก็ผม ซึ่งมอบให้ คุณเอกรังสิโรจน์ได้กำกับละครดีๆ ให้กับแฟนๆช่องเจ็ดสีได้ชมกันแล้วก็ ให้แฟนๆของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับได้หายคิดถึงคุณอาครับ
หมายความว่าหลังจากนี้จะให้พี่เอกมารับไม้ต่อเลย
ใช่ครับมากำกับครับ
อืม
ในค่ายของคุณอาฉลองครับ
อ๋อ
ครับ
แนวละครนะคะเห็นบอกว่ายังจะรักษาคอนเซ็ปต์คุณอาไว้อยู่ก็คือหนังบู๊อะไรแบบนี้เหรอเอ้ยละครบู๊อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็ยังเป็นบู๊หนักรักตลก
อืม
นะครับดราม่านิดหน่อย
อืม
ครับคงคอนเซปต์คุณอาไว้เลยครับ แล้วก็ครับ
อย่าง โปรเจกต์สุดท้ายด้วยที่ คุณอาสร้างไว้แล้วแล้วป๋ามาสานต่อ
ใช่ครับกำลังที่จะ on air อยู่
อันนี้ก็คือยังไม่ได้ on ด้วยใช่ไหม คะ
เรื่อง ครับพ่อตาปืนโตครับตอนสาวกำนันพันดุ
อืม
จะ on air เร็วๆนี้นะครับซึ่งคุณอาได้เขียนบทไว้ แล้วก็ได้ตั้งใจมากสำหรับเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่เป็นผลงานของคุณอาได้ฝากไว้นะครับ
หลังจากนี้บริษัทของคุณอาทั้งหมดก็คือป๋ากับคุณพิมพ์ก็คือจะเข้ามาดูแลแล้วก็สานต่อทั้งหมด
เรื่องนี้
ครับร่วมกันครับร่วมกันคุณอาได้มอบหมายให้คุณพิมพ์กับผมครับได้สานต่อ ครับรับผลิตละครให้กับช่อง7ครับ
มีอะไรที่คุณอาฝากฝังไว้อีกไหมคะ
ที่ฝากไว้ก็คงจะเป็นความ เกี่ยวกับเรื่องละคร นะครับแล้วก็ได้ฝากพี่เอกไว้
อืม
สุดท้ายคือฝากพี่เอกรังสิโรจน์ไว้ ครับเพราะ
อย่างพี่เอกเองพี่เอกร่วมงานกับคุณอามานานมากเลยแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่เอกต้องมาสานต่อด้านการกำกับพี่เอกได้อะไรมาจากคุณอาบ้างคะประสบการณ์หลายๆอย่าง
ก็แทบจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะเพราะว่าเราเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงเนี่ยก็ยังไม่ ได้ศึกษาเรื่องงานทำเบื้องหลังมาได้ดูคุณอาเป็นแบบอย่างก็เก็บเกี่ยวเรื่อยมาในทุกๆด้าน สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณอาจะระลึกถึงความสนุกของประชาชนเป็นหลัก ทุ่มเทจริงจัง ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยให้คุณดูมีความสนุกสูงสุดครับและเป็นคอนเซปต์หลักของคุณอาเลยครับ
พอต้องมารับไม้ต่อคุณอาค่ะพี่เอกกดดันไหมเพราะคุณอาทำไว้ก็คือเป็นตำนานบ้านเราเลยเลยวงการบ้านเราเลย
ถามว่ากดดันไหมไม่ได้รู้สึกกดดันรู้สึก เป็นเกียรติซะด้วยซ้ำที่เราได้ทำงานรับใช้คุณอาแต่เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าสิ่งที่คุณอาทำไว้นั้นสูงสุดสูงมากผมเชื่อว่าไม่มีใคร ไปถึงในจุดที่คุณอาสร้างไว้ได้แน่นอนแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดทำในสไตล์ของคุณอาให้เข้าถึงสิ่งที่คุณอาสร้างไว้มากที่สุดครับ
คุณพิมพ์มีโปรเจกต์อะไรที่จะทำหลังจากนี้ต่อไปไหม
ครับ
ก็อย่างที่เราไปประชุมกับช่อง7ไว้อะค่ะ ก็จะมีแนวใหม่ๆให้ผู้ชมทางช่อง7แล้วก็แฟนละครเราติดตามอะค่ะลูก
ครับ
ค่ะ
ท่านกรรมการผู้จัดการบอกว่าค่ายเรายังคงบู๊อยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยก็คือแฟนแฟนละครของคุณอาก็คือรอติดตามได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือลายเซ็นของอาฉลองจะไม่มีวันหายไปใช่ไหมคะ
ไม่มีหายครับเพราะว่า ก็เป็นความที่โชคดีที่ ได้พี่เอกซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของคุณอานะครับ มากำกับให้กับค่ายของ คุณพิมพ์แต่ก็ยังถือว่าเป็นค่ายของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับ
แล้วก็แฟนๆของคุณอานี้ทั่วประเทศจริงๆเลยที่ยังรักผลงานของคุณอาอยู่นะครับผมตั้งแต่โอ้รุ่นเก่ารุ่นก่อนจนรุ่นปัจจุบันก็ยังดูละครของคุณอา ก็เชื่อว่าแฟนๆยังคงอยู่แล้วก็ยังอยากดูผลงานของคุณอาอยู่เหมือนเดิม
ท้ายนี้ฝากระลึกถึงคุณอาหน่อยค่ะฝาก
เชิญคุณพิมพ์ฮะ
ก็อยากจะบอกพ่อว่าการที่ได้เป็นภรรยาคุณอาเนี่ย มันดีใจที่สุดแล้วในชีวิตของพิมพ์นะคะ ก็ พิมพ์อยากจะบอกพ่อว่า ถึงแม้พ่อจะไม่อยู่แล้ว พิมพ์ก็จะเก็บความรัก ความทรงจำ ความห่วงใย และความเมตตาของอาให้พิมพ์ตลอดเวลา เก็บไว้ แล้วพิมพ์เชื่อว่าความดีของคุณอา และความเมตตาของคุณอาจะส่งผลให้คุณอาไปสู่ภพภูมิที่ดี รักและคิดถึงชั่วนิรันดร์ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณนะค
คะ
ขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะมอง
ะ สามท่านของกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ทั้งสามท่านตรงนี้นะคะ
เบอร์ลูก
หนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขออีกทีค่ะหนึ่งสองสาม
โอเคสามท่านขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกทีค่ะนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะฝากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณครับ